คือฟังนะทุกคนวันเนี้ยเราจะจับแม่มาแต่งหน้าได้อะยากมาก คือชียังไม่รู้ด้วยนะว่าต้องแบบว่าใส่วิก ถ้าชีรู้ว่าใส่วิกชีกรีดแน่
ขอเวลาไปใส่วิกเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ
บาร์บี้ บาร์บี้มาก เออเห็นไหมหันมา บาร์บี้ เดี๋ยวเราสองคนขอตัวไปดูหนังก่อนนะคะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเจอกันหลังจากดูหนังเสร็จนะคะไป Hi Ken Hi Ken Hi Barbie Hi Ken คือบาร์บี้เกิน คือเป็นบาร์บี้เกิน คือติดแบลติดแกมติดอะไรเกินคุณแม่ สวัสดีทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ของน้องเนสตี้อีกแล้วนะคะทุกคนคือในรอบกี่ล้านปีวันนี้ลงคลิป คือฟังนะทุกคนวันเนี้ยเราจะจับแม่มาแต่งหน้าได้อะยากมาก คือชียังไม่รู้ด้วยนะว่าต้องแบบว่าใส่วิก ถ้าชีรู้ว่าใส่วิกชีกรีดแน่ แล้วเดี๋ยวเราจะพาชีแบบว่าไปดูหนังอีกไปดูเรื่องบาร์บี้อีกแต่ว่าต้องแต่งตัวแบบเนี้ยไปกัน <laughs> ซึ่งมันมันไฮบาร์บี้เกินปะคุณแม่ลดเกินอะยังไงไฮบาร์บี้เกินไฮเคนเกินนะคะทุกคนไปเดี๋ยวเราไปถามชีดีกว่าว่าชีพร้อมยังที่จะต้องมา makeover ให้ชีเป็นไฮบาร์บี้ไฮบาร์บี้ไฮบาร์บี้ เดี๋ยวไปถามชีค่ะ คุณแม่คือเอางี้นะวันนี้แม่รู้ยังว่าแม่ต้องแต่งตัวเป็นบาร์บี้เออแล้ววันนี้แม่ต้องใส่วิกด้วย <laughs> แม่ยอมไหมเอาไงวันนี้แต่งตัวเป็นบาร์บี้เพราะว่าวันเราเป็นอะไรวันแม่แม่นี้มีบุญคุณอันใหญ่หลวงฟังนะบอกว่าไม่พร้อมแต่เสื้อชมพูสุดๆนะคะแม่มาเดี๋ยวเรามา makeover กันดีกว่าเริ่ม นี่นะคะวันนี้เราก็จะ makeover โอ้โหอุ๊ยวิกถึกเลย <laughs> คือเอางี้นะลูกสาวสวยได้แม่เกินคือวันนี้อาจจะแปลกประหลาดนิดนึงเพราะว่าใส่ <laughs> และลูกสาวสวยได้แม่แน่นอนวันนี้เราจะมา makeover คุณแม่นะคะให้เป็นแบบว่าบาร์บี้ไหนแม่เราพูดว่า Hi Barbie
Hi baby
Hi Ken
Hi เข็น
แต่ว่าใดๆก็ตามนะเนทขอบวชก่อนนะทุกคนคือมันคันหัวเดี๋ยวมันจะแต่งหน้าให้แม่ไม่ได้นะคะทุกคนคือมันผมเราก็ค่อนข้างจะหนาเนาะเดี๋ยวนี้ต้องขอบวชก่อนแล้วก็เดี๋ยวออกไปดูหนังเนี่ยเราค่อยกลับมาแต่งตัวแบบจัดเต็มนะคะทุกคนมาเดี๋ยววันนี้เรามา makeover คุณแม่ก่อนว่าวันนี้คุณแม่จะเป็นอะไรยังไงให้ดูหน้าสดก่อนว่าก่อนแต่งกับหลังแต่งเนี่ยมันเป็นยังไงทุกคนค่ะแล้ววันนี้นะคะการที่เราจะมา makeover คุณแม่ให้เป็นบาร์บี้นะคะเราจะใช้เครื่องสำอางจาก barenbliss ค่ะ
แบนบี
เลิศเกินเลยนะคะ barenbliss ส่งเครื่องสำอางมาให้แบบจัดเต็มนะคะ พร้อมที่จะ make over คุณแม่แน่นอนนะคะไปเริ่มเดี๋ยววันนี้จะมาใช้อะไรก่อนไปรอดูในคลิปเลยค่ะ ตัวแรกที่เราจะมาใช้ให้คุณแม่กันในวันนี้นะคะ คือตัวนี้เลยค่ะ Barenbliss Double Joy Insight to Beauty Insight Cushion นะคะ เป็นสีเบอร์ ศูนย์สอง นะคะ ว่าคุณแม่เนี่ยมีความแบบว่าแอบผิวสีเข้มนิดนึงนะคะในกับแม่เนี่ยจะมีความสีผิวใกล้กันแม่ packaging น่ารักมาก เหมาะสำหรับสาวบาร์บี้มาก หัวจงหัวใจคิ้วสุดๆนะคะ โอ้โห น่ารักมากเห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะ นี่แล้วแม่จะถามอะไรนะว่าแม่เป็นคนแบบว่ามีฝ้ากระจุดด่างดำอย่างเงี้ย พูดเลยนะว่าตัวเนี้ยปกปิดให้แม่ได้ดีมาก เดี๋ยวจะมาทาครึ่งหน้ากันก่อนเดี๋ยวเริ่มนี่นะคะทุกคนตึ๊บเลย เราจะเริ่มทาให้คุณแม่ฝั่งนี้ก่อน เห็นไหมล่ะฝ้ากระต่างๆหายหมดเกลี้ยงกึ๊บนี่แล้วผิวสวยผิวใสเป็นแบบว่าบาร์บี้เวอร์ผิว glow ฉ่ำวาวสุดๆ เห็นไหมฝั่งนี้โอ้โห ผิวแบบ glass skin เหมือนย้อนกลับไป สิบแปด ปีที่แล้วฝั่งนี้คืออะไรหน้าแห้งกร้านมากแต่ฝั่งนี้คือไม่มีแบบว่ารอยดำรอยแดงเลยนะคะฝ้ากระแม่ให้ดูใกล้ๆนิดนึงปะนี่เห็นไหมฝั่งนี้ที่ยังไม่ทากับฝั่งโอ้โหจึ้งมากเป็นไงล่ะโคตรจะจึ้งต้องมองให้ลึก หลังจากเราลงผิวกันเสร็จนะคะทุกคนเห็นไหมโอ้โหหน้าเด็กลงไปเยอะมาก ตอนนี้เหมือนไม่ได้แม่ละเริ่มเป็นเพื่อนสาวและเริ่มเป็นแบบเพื่อนอายุรุ่นเดียวกันใช่ไหมแม่ขั้นตอนต่อไปอะมีลูกเป็น beauty blogger มีลูกเป็น influ เนี่ยขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำอะไร
ปัดแก้ม
ปัดแก้มกับแต่งตาเออ อย่างน้อยก็ถูกนะคะ และตัวต่อไปที่เราจะใช้คุณแม่นะคะ Barenbliss Fortune Cookie Eyeshadow สีเบอร์ ศูนย์สอง Romantic ค่ะทุกคน คือตัวนี้นะคะมีทั้ง glitter นะคะ แล้วก็ Eyeshadow แล้วก็เป็นสามารถแต่งตาได้ด้วยนะคะทุกคนนี่มาเป็นบาร์บี้เราก็ต้องใช้สีชมพูนะคะ ลงเป็น base ตาก่อนนี่ แล้วสีชัดมาก โอ้ สีชัดสุดๆ สีชัดเกินนะคะ คุณแม่จะเป็นบาร์บี้แล้วนะคะวันนี้ เราจะใช้เป็นสีชมพูอ่อนนะคะ ในการ blend แล้วก็เป็นสีแบบสีแรกในการลงนะคะ เพื่อจะให้สีอื่นเนี่ยตามมาได้เป็นอันนี้จะเป็นสีชมพูอ่อนๆนะคะ มีความติดส้มเบาๆนะคะ นี่ใช้เป็นสีนี้เลยนี่นะคะทุกคนเออและโอ้โหสีชัดมาก สีชัดมากนะคะทุกคนและสีต่อไปนะคะ เราจะมาใช้เป็นสีนี้เลยค่ะ เออ นี่เห็นไหมเป็นสีออกแดงๆชมพูชมพูก่ำๆนิดนึงนะคะ ในการมา blend หางตาให้มันสวึงขึ้นนะคะทุกคน โอ้โห เม็ดสีชัดมาก เป็นไงล่ะโคตรจะจึ้งโอ้โห บาร์บี้ตัวจริงอยู่นี่นะคะ ยังไม่พอค่ะทุกคน เราจะมาใช้เป็น shimmer อันนี้เลยนะคะ ในการลงหัวตาให้ตาเรามีแบบวิงวิงนิดนึง เออโอ้โหแม่ดูหน้าเลยซูมเข้าไป ตายกมาโอ้โหเอ้ยเป็นไงล่ะเออบาร์บี้มาก และตัวต่อไปที่เนจะมาใช้ให้แม่นะคะ เป็นนี่เลยค่ะทุกคน Barenbliss นะคะ Mantle Dan Magic Eyeliner นะคะ เป็นสี black นะคะ เป็นสีดำนะคะ วันนี้จะมากรีด eyeliner ให้แม่แบบว่าสวิงห่างนิดนึงแม่มาหลับตาเนจะให้ดูหัวเมจิกก่อนว่ากรีดง่ายมากเส้นเล็กมากจริง สีแบบดำสนิทนะคะทุกคนกรีดง่ายเหมาะสำหรับมือใหม่ แม่ทำตาไงตาตกเออเห็นไหมอายไลเนอร์มาละของจริงบาร์บี้มากกรีดง่ายสุดนะคะทุกคนนี่เนี่ยจะมากรีดตาเนี่ยให้ดูด้วยนะคะทุกคนคือมันกรีดง่ายจริงนะนี่เนี่ยจะมากรีดบนตาเนี่ยให้ดูด้วย เป็นไงปังมากพี่นับ หลังจากกรีดตาเสร็จนะคะเราก็ต้องมาตามด้วยคิ้วเลยนะคะด้วยนี่เลยค่ะ Bare and Beat นะคะ Magni Classy Eyebrow นะคะเป็นสี Hot Chocolate นะคะทุกคนเป็นสีเบอร์ศูนย์สองนะคะปะเดี๋ยวจะมาเขียนคิ้วคุณแม่กัน มาค่ะทุกคนเมื่อกี้เราสร้างโครงคิ้วกันไปแล้วนะคะอันนี้นะคะก็จะมาใช้เป็นตัวเจล
Barenbliss Like a Pro Shockproof Dura Brow สี Dark Brown
ทุกคนในการเพิ่มความเข้มของคิ้วนะคะให้คิ้วมันมีหลายระดับนะทุกคนแล้วก็วาดไปเลย เราจะได้ความเข้มของคิ้วความเป็นเส้นคิ้วขึ้นมานะคะทุกคนจะได้ดูแบบว่าเด็กขึ้นเป็นบาร์บี้ขึ้นเป็นอะไรขึ้นอยากได้คิ้วทรงไหนก็วาดไปเลยค่ะคุณแม่ เลิศเลิศค่ะคุณแม่ เดี๋ยวติดขนตาอีกหนึ่งสวยจึงนะโอ้โหบาร์บี้มากตอนนี้แม่บอกว่าแม่หนักตามากค่ะทุกคนว่าแม่เนี่ยเป็นคนที่ไม่ค่อยแต่งหน้าเลยแบบแต่งหน้าน้อยมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะทุกคนก็
ไม่แต่งเลย
เออไม่แต่งเลยแต่งน้อยมากเลยวันนี้แบบจับชีมาแต่งเหมือนแบบเอาชีมาทรมานอยู่
Barenbliss Low to Volume Mascara
ใดๆก็ตามนะคะเราก็จะมาปัดคิ้วตามเลยนะคะให้คิ้วตั้งเป็นเส้นขนนะคะแต่ว่าบาร์บี้ตัวจริงเขามีขนปะหรือไม่มีแต่เรามีไว้ก่อนก็ได้เนาะปัดได้คิ้วตั้งสวยจึงสวยจึงคุณแม่เลิศเลิศคิ้วตั้งเวอร์คุณแม่ให้ดูชัดเร็วโอ้โหหน้าเด็กมากไปค่ะเดี๋ยวเราไปดัดขนตาแล้วก็ติดขนตาเดี๋ยวกลับมาค่ะ หลังจากติดขนตาปัดขนตาเสร็จนะคะเราจะมาใช้เป็นสองตัวนี้เลยนะคะทุกคน Bare and Beach Spark Tequila Party บัตรเบอร์ศูนย์สองค่ะ Vintage Rose และ Bare and Beach นะคะ Highlight List Girl in Area Pink Champagne เบอร์ศูนย์สองเหมือนกันค่ะ ซึ่งนะทุกคนขั้นตอนสุดท้ายในวันนี้นะคะ ก็คือการลงลิปสติกอุ้ยแม่หน้าไม่เหมือนตอนเริ่มตอนเริ่มเลยแม่ชอบไหมยังไงแต่ว่าเดี๋ยวต้องรอดู finish look ก่อนว่าเราจะบาร์บี้จริงหรือเปล่านะคะแต่จริงๆนะคะลิปของ Barenbliss นะคะยังเยอะมากทุกคนยังหลายรุ่นมากดูดิประมาณล้านอย่างล้านอันนะคะแต่วันนี้นะคะเน็ตเลือกเป็นรุ่นนี้มาให้คุณแม่ค่ะนี่เลย Barenbliss นะคะ Cherry Max Cheerful Lip Velvet นะคะทุกคนเป็นตัวนี้นะคะเป็นสีเบอร์ศูนย์สามนะคะแล้วก็ตามด้วยตัวนี้เลยค่ะทุกคนเป็น Gloss ค่ะตัวนี้นะคะชื่อว่า Bare and Beach นะคะทุกคน Ceramide Glow Lip Serum นะคะทุกคนตัวนี้เลยเดี๋ยวจะให้ดูเนื้อข้างในค่ะว่าเป็นยังไงนี่นะทุกคนก็จะเป็น feel แบบว่า glossy glossy แบบนี้เลยนะคะทุกคนแล้วก็ตามด้วยตัวนี้เจอกันปาเริ่ม
ขอเวลาไปใส่วิกเปลี่ยนชุดก่อนนะคะ Hi บาร์บี้ Hi บาร์บี้
ไปค่ะทุกคนเดี๋ยวเราไปโรงหนังกันดีกว่าไปดูบาร์บี้กันดีกว่าค่ะเดี๋ยวไปดู react คนที่โรงหนังว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะที่แบบแม่เราแต่งตัวอย่างนี้ไว้นะคะป้าตรงนี้นะสวยฉ่ำมากย้อนวัยสุดๆเกาหลีเกาใจมาก บาร์บี้บาร์บี้มากเออเห็นไหมหันมา บาร์บี้
แล้วถึงโรงหนังแล้ว
แล้ว แล้วอันไหนบาร์บี้ตัวจริงอ่ะ แล้วอันไหนบาร์บี้
แต่งตัวมาดูบาร์บี้กัน
แล้วอันไหนบาร์บี้ตัวจริงอ่ะแม่จึงก็ คนงงแม่คนงงมาเลย ไปจองบัตรก่อนมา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 
ขอตัวไปดูหนังก่อนนะคะ
บาร์บี้
บาร์บี้
Hi บาร์บี้ Hi บาร์บี้ Hi บาร์บี้เดี๋ยวเราสองคนขอตัวไปดูหนังก่อนนะคะทุกคนแล้วก็เดี๋ยวเจอกันหลังจากดูหนังเสร็จนะคะไป ตอนนี้นะคะ เรา เราดูบาร์บี้เสร็จแล้วคือแม่บอกว่าไม่ไหวแล้วค่ะ คือไม่ไหวแล้วคือขอถอดร่างถอดอะไรก่อนนะคะทุกคนเป็นไงบ้างแม่หนังสนุกไหม
สนุกมากค่ะ
เออแต่ว่าหนูหลับนะคะทุกคนคือเนทอะเคยดูแล้วรอบนึงตอนวันเปิดตัวแล้วอันเนี้ยก็พาแม่มาดูอีกเพราะว่าทำคอนเทนต์วันแม่วันใจไงเออแต่ว่าคนรอบข้างคนก็คือมองฉ่ำว่าอะไรบาร์บี้ตัวจริงแต่แม่คือไม่ไหวแล้วแม่ก็คือถอดร่างเลยนะคะพอมาถึงก็ถอดร่างเลย
หนัก หนักขนตามาก
เออนะขนตาแต่
เพราะว่าไม่เคยแต่งหน้า
เออแล้วแล้ว makeup วันนี้ชอบไหมจากแบรนด์บี
ชอบมากค่ะสวยมาก
เครื่องสำอางจากเครื่องสำอางจากแบรนด์บีทำให้เราได้กลายเป็นบาร์บี้เนาะแม่เนาะ
ค่ะแบรนด์บีสวยมากค่ะ
เออ ยังไงนะคะทุกคนวันนี้นะคะเนทนะคะ ก็ต้องปิดคลิปไปแล้วนะคะ เพราะว่าวันนี้ก็ไม่มีอะไรมากเป็นคอนเทนต์วันแม่นะคะ ทุกคนก็นานๆทีจะได้แบบพาแม่มาออกคลิปอะไรแบบนี้นะคะ ทุกคนหวังว่าทุกคนจะชอบกันก็เป็นอะไรที่ตลกสีสันดีนะคะเพราะปกติก็ไม่ค่อยได้มาทำอะไรอย่างกันนะคะว่าส่วนใหญ่เนทก็แบบทำงานแล้วก็มาเรียนแล้วก็บินไปกรุงเทพบินไปบินกลับเนี้ยเราก็ไม่ได้ค่อยอยู่กับแม่เท่าไหร่นะคะก็ทำงานไปกลับนะคะ วันนี้ก็วันแม่นะคะ ก็อยากให้แม่นะคะ มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็อยู่กับลูกไปนานๆเดี๋ยวลูกจะหาเงินให้แม่ใช้อย่างนี้ไปไปตลอดนะคะเออสุขสันต์วันแม่นะคะ ปี สองพันยี่สิบสามหรือยี่สิบสี่วะแม่ สองพันเท่าไหร่วะสักปีหนึ่งนะคะ สุขสันต์วันแม่นะคะ ทุกคนขอให้แม่ทุกคนนะคะ มีความสุขมากๆนะคะ ก็สำหรับคลิปวันนี้นะคะ ก็ต้องขอบคุณแบรนด์บีชด้วยนะคะที่
ขอบคุณแบนบิดมากค่ะ
ค่ะที่ส่งเครื่องสำอางมาให้เรามาจอยมาสนุกกับคุณแม่นะคะ ถ้าเกิดไม่มีแบรนด์บีชในวันนี้นะคะ ก็คือคงจะไม่ได้มาแต่งหน้าอย่างนี้กันบ่อยๆนะคะ ก็ฝากไว้ด้วยนะคะทุกคนสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
พิเศษเมื่อซื้อครบ สี่ร้อย บาท รับส่วนลด สี่สิบ บาท เพียงใช้โค้ดร้านค้าตามนี้เลยค่ะ ใช้ได้เฉพาะวันแม่นี้เท่านั้นค่ะ